ค่ะทุกคน วันนี้บักแว่นก็ชวนมาคาราโอเกะจ้า บักแว่นบอกว่าไม่ได้มานานแล้วไปร้องคาราโอเกะกันเถอะ
ชะนีอย่างเราความอยากไปกินอ่ะเนาะก็รีบตอบรับอย่างไวเลย มาถึงก็รีบเดินเข้าร้านเลย หลังจากเข้าไปในร้านแล้ว เราก็จะไปเลือกแพ็กเกจต่างๆ มีแบบเครื่องดื่มเฟ่หรือแบบธรรมดาให้เลือกเครื่องเสียงเขาก็มีให้เลือกหลายระบบเลยนะคะ
และ
แต่ที่เราต้องการเลย หลังจากที่เราเลือกแพ็กเกจที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ตะกร้าสีเขียวใบนี้มานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไม่รีรอเราจะมุ่งตรงไปที่ห้องคาราโอเกะเลย มุมนี้ก็เป็นมุมบริการน้ำดื่มฟรีนะคะ ก็คือห้องที่เราเลือกนะคะ เล็กกระทัดรัดเหมาะกับสองคนค่ะ เครื่องเสียงก็ประมาณนี้ค่ะ เราประหยัดเราเลือกราคาที่ถูกที่สุด บักแว่นบอกว่าเสียงดีซะอย่างเครื่องเสียงแบบไหนก็เพราะแน่นอนจ้ะเฮ้ยช่างมั่นอกมั่นใจในเสียงตัวเองเนาะบักแว่นร้องทีนี้คิดว่าควายออกลูกเสียงเหมือนเป็ดมากจ้า หลังจากเข้าไปในห้องสักพักท้องก็เริ่มหิวโหยหาอาหาร ก็ทำการสั่งอาหารเลยจ้ะบักแว่นก็ไม่รีรอที่จะทำการแสดงโชว์พลังเสียงอันไพเราะสนอหูมากมายเอาร้องร้องไปก็เริ่มร้อนให้เปิดแอร์แต่แต่ไม่รู้เปิดแบบไหนคือร้อนมากณจุดนี้บักแว่นร้องจบไปสองเพลงแล้วอาหารก็ยังไม่มานี่ก็นั่งรอรอไปสักบ่นๆอยู่สักพักก็มาเสิร์ฟเหมือนพนักงานเหมือนรู้
พัก
เมนูแรกก็ประเดิมด้วยเฟรนช์ฟรายจ้ะบักแว่นนี่ชอบมากไปร้านไหนถ้ามีเฟรนช์ฟรายคือต้องสั่งมาแล้วหนึ่งอาหารมาถึงเราก็อย่ารีรอ รีบยัดมันเข้าไปในปากตามด้วยไก่ทอดก็มาจ้าราเมงก็ตามมาติดๆแต่แอร์ก็ยังไม่เย็นเหมือนจะกดผิดพลาดอะไรก็ไม่รู้ด้วยความที่เราหิวอะเราก็ไม่สนใจเนาะก็ตั้งหน้าตั้งตากินก่อนแล้วกันนะจ๊ะแว่นก็ร้องต่อไปโชว์พลังเสียงสุดฤทธิ์เพราะมากเพราะอะไรถึงร้องไม่ใช่สามีร้องเพลงอะไรก็เพราะที่สุดจ้า หลังจากชุดอาหารเซตแรกหมดไปบักแว่นก็บอกว่าหิวอีกแล้วก็สั่งมาอีกจ้ะชีสบอลกินไปไม่พอบักแว่นบอกพิซซ่าก็ตามมาอีกจ้าตบท้ายด้วยของหวานนะจ๊ะวันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจก็คือซากความเสียหายของวันนี้จ้าจากกินเสร็จแล้วท้องก็ได้อิ่มก็ได้มองดูนาฬิกาเออเวลายังเหลือบักแว่นก็ทำการแสดงต่อก็เห็นลุกขึ้นคิดว่าจะเต้นไม่จ้ะโยกเฉยๆร้องไปเสียงก็เพราะเนาะเราก็ฟังไปเพราะไม่เพราะก็ดูเอาแล้วกันนะคะทุกคนจากนั้นเวลาก็ได้เดินมาถึงหมดเวลาสนุกแล้วสินี่ก็คือค่าความเสียหายทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็ทำการเสียเงินไปแล้วหนึ่งและนี่ก็คือเสียงที่หายไปและนี่ก็คือตอนสุดท้ายเขาจะเป็นยังไงไปชมกัน
歌いすぎました。